ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ รถแห่เตรียมเคลื่อนลิเวอร์พูลวางแผนอำลาเจอร์เก้น คล็อปป์แม้ได้แค่แชมป์คาราบาวเดอะไทม์สื่อใหญ่ระบุลิเวอร์พูลเริ่มคิดถึงแผนการแห่โทฟี่คาราบาวครับหลังจบซีซั่นนี้เพื่ออำลาเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมคนเก่งเอาไว้แล้วแม้สุดท้ายสโมสรจะได้แชมป์ในซีซั่นนี้แค่รายการเดียวก็ตาม ลิเวอร์พูลยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นคว้าแชมป์สี่รายการในซีซั่นนี้โดยล่าสุดคล็อปป์พาทีมนับหนึ่งได้ตามคาดจากการเอาชนะเชลซีหนึ่งต่อศูนย์ในเกมนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพที่สนามเวมบลีย์ จากความสำเร็จดังกล่าวทำให้เรดแมชชีนยังมีสิทธิ์ฝันถึงการคว้าแชมป์อีกสามรายการที่เหลือทั้งพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพและยูโรปาลีกกระทั่งล่าสุดเมื่อ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์พอจอยผู้สื่อข่าวของเดอะไทม์ซึ่งก่อติดข่าวในมุ้งแอนฟิลด์เผยว่าสโมสรกำลังมองถึงการแห่แชมป์คาราบาวคัพในช่วงซัมเมอร์แม้อาจพลาดการคว้าแชมป์อีกสามโทฟี่ที่เหลือเนื่องจากต้องการบอกลาคล็อปที่ประกาศลาออกอย่างยิ่งใหญ่ ลิเวอร์พูลกำลังถกกันถึงการแห่แชมป์หลังจบซีซั่นในย่านใจกลางเมืองหลังจากพวกเขาได้แชมป์คาราบาวครับเพื่อเปิดโอกาสให้แฟนบอลได้บอกลาเจอร์เก้น คล็อปป์จอยส์เผย ปกติสโมสรจะไม่แห่แชมป์รายการนี้แต่กุนซือของพวกเขาจะลุกจากตำแหน่งในเดือนพฤษภาคมหลังจากคุมทีมมานานเก้าปีมันจึงทำให้บอร์ดกำลังพิจารณากันอยู่ ยังไม่มีข้อสรุปสุดท้ายและมันยังไม่แน่ว่าลิเวอร์พูลจะได้แห่แชมป์อีกสามรายการหรือไม่เนื่องจากตอนนี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกและยังได้เล่นถ้วย เอฟ เอ คัพและยูโรปาลีก อันหนึ่งครั้งล่าสุดที่ลิเวอร์พูลจัดพิธีแห่แชมป์เกิดขึ้นหลังจบซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง โดยพวกเขาได้แชมป์คาราบาวคัพและ เอฟ เอ คัพแต่แพ้เรอัลมาดริดหนึ่งต่อศูนย์ในนัดชิงถ้วยแชมเปี้ยนลีกที่กรุงปารีส โกเมสเชื่อคล็อปไม่เปลี่ยนใจแม้คว้าแชมป์คาราบาวคัพอย่างยิ่งใหญ่กับลิเวอร์พูลโจโกเมสกองหลังของลิเวอร์พูลเชื่อว่าการคว้าแชมป์คาราบาวคัพเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่อาจทำให้เจอร์เก้น คล็อปเปลี่ยนใจเรื่องการอำลาทีมหลังจบซีซั่นนี้ได้ เรารู้ว่านี่จะเป็นการได้เฮกันครั้งสุดท้ายและเราแค่อยากทุ่มสุดตัวเพื่อคล็อปเราทำแบบนี้มาโดยตลอดและตอนนี้เมื่อถึงเส้นชัยแล้วมันยิ่งเพิ่มความสำคัญเป็นพิเศษมันพิเศษมากๆและหวังว่านี่จะเป็นแชมป์แรกจากอีกไม่กี่รายการที่เหลือในปีนี้ แน่นอนแต่เมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายกัน และเข้าใจว่าเขาอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนผมคิดว่าเขารู้แล้วว่าเขาทำทุกอย่างที่เขาทำได้เขาได้แชมป์ทุกรายการแล้ว ทุกคนเคารพการตัดสินใจของเขาและเราก็เข้าใจเขาเป็นหนึ่งในคนที่ฉลาดที่สุดที่เรารู้จักและเมื่อเขาบอกว่าเขาพร้อมเขาก็พร้อมนั่นคือสิ่งที่เป็นอยู่เราไม่สามารถจมอยู่กับเรื่องเหล่านี้ได้เราแค่ต้องเคารพการตัดสินใจของเขาโกเมสกล่าว แชมป์ลีกคัพ สิบ สมัย เจ้าหน้าที่ของสโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการเปลี่ยนตัวเลขเพื่ออัปเดตแชมป์ลีกคัพล่าสุดที่เดอะแชมเปี้ยนวอลล์นอกสนามแอนฟิลด์และข้างในเองก็เปลี่ยนแล้วด้วยเช่นกัน รวมถ้วยแชมป์หลักๆทุกถ้วยตอนนี้เราน่าจะสูงสุดในอังกฤษแล้วเหลืออีกหนึ่งสถิติ คือถ้าปีนี้ได้พรีเมียร์ลีกจะทำสถิติได้แชมป์ลีกสูงสุดเท่าแมนยูเด็กผีจะได้เลิกอ้างสักที เบนบอสแซกรายงานว่าเจมส์แมคคอนเนลมิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับการชื่นชมจากเหล่าบรรดากูรูชั้นนำของฟุตบอลและรวมไปถึงนักข่าวจากสื่อต่างๆหลังเจ้าตัวโชว์ผลงานที่ยอดเยี่ยมในเกมช่วยทีมลิเวอร์พูลเอาชนะเชลซีไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ ในรอบชิงชนะเลิศคาราบาวคัพที่ผ่านมา สามสิบสาม นาทีในสนามสัมผัสบอล สี่สิบเจ็ด ครั้งผ่านบอล สามสิบสี่ ครั้งความแม่นยำในการส่งบอล แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สร้างโอกาส สาม ครั้งผ่านบอลเข้ากรอบเขตโทษคู่แข่ง สิบห้า ครั้งดวลตัวต่อตัวกับผู้เล่นเชลซีและชนะได้ถึง หก ครั้ง สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดของการเล่นแมคคอนเนลนั้นก็คือการฟาวในแท็กติกที่เขาทำเมื่อต้องเบรกเกมรุกของเชลซีความท้าทายที่เกินกว่าอายุของเขาการแสดงถึงความเป็นนักเตะระดับซีเนียร์และมีระดับอย่างแท้จริงจากสำหรับเกมนี้ แชมป์ของลิเวอร์พูลที่ได้มาอย่างยากลำบากขอขอบคุณบทความจากตังกุย มันดีมันดีมากจริงๆเพราะมันไม่ใช่นัดชิงธรรมดาแต่เป็นนัดชิงที่คนรู้ดีว่าเวลากำลังนับถอยหลัง เวลาแห่งความสุขความชื่นชมความภาคภูมิใจที่เรามีต่อผู้ชายคนนี้กำลังนับถอยหลัง ความทรงจำทั้งหมดทั้งมวลระหว่างเราทั้งสองฝ่ายกำลังนับถอยหลัง แน่นอนไม่มีใครพรากความทรงจำที่แสนสุขนี้ไปจากเราได้มันจะอยู่ในใจตลอดไปและการลาจากกันที่กำลังจะมาถึงมันก็ไม่ใช่การร่ำลาตลอดกาลเสียเมื่อไหร่ในวันข้างหน้าเราก็ยังจะได้พบกันใหม่ในแอนฟิลด์ไม่ว่าจะด้วยสถานะใดก็ตาม แต่เราก็คนคุณก็คนผมก็คน เราต่างเป็นคนธรรมดาที่มีความรู้สึกมีความห่วงหาอาทรโหยหาอะไร แค่คิดถึงวันนั้นก็ใจหวิวไม่อยากให้มันมาถึงเลยแต่ก็นั่นแหละเวลากำลังนับถอยหลังเข้ามาทุกทีในแต่ละอึดใจที่ผ่านไปนี่คือความจริง แชมป์ลีกคัพ สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ จึงเป็นแชมป์ที่ดีดีมากจริงๆสำหรับเดอะค็อปเพราะมันทำให้ภารกิจแรกในฤดูกาลสุดท้ายของเจอร์เก้น คล็อปผ่านไปได้ด้วยความสำเร็จได้เห็นรอยยิ้มของเขาได้ยินเสียงหัวเราะของเขาได้เห็นเขาดีใจฉลองกับทีมงานและลูกทีมคนแล้วคนเล่าที่เข้ามาสวมกอดซึมซับแรงบันดาลใจจากเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ถ่ายทอดความรักศรัทธาสู่เขาให้มากที่สุดเท่าที่เขาจะสัมผัสได้เช่นกัน เดอะค็อปทุกคนพอจะอนุมานเอาได้ว่าทุกคนล้วนรักเจอร์เก้น คล็อปการได้เห็นเขายิ้มสดใสมีความสุขกับแชมป์ที่เพิ่งได้มาทำให้เราสุขไปด้วยนี่กระมังที่เขาเรียกว่ารักโดยปราศจากเงื่อนไข เราเพียงอยากเห็นเขามีความสุขเท่านั้นก็พอ เราได้รับความสุขที่เขามอบให้มานานแล้ว เราจึงอยากให้เขาได้รับมันเช่นกัน ทุกคนอยากให้ฤดูกาลนี้จบสวยที่สุดงดงามที่สุดก็เพื่อเขา อยากจะขอบคุณเขาด้วยฤดูกาลที่ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นเมื่อภารกิจแรกผ่านพ้นไปด้วยดี มันจึงเป็นแชมป์ที่ดีมากจริงๆ แต่ดูเขาสิครับกระทั่งหัวใจเราหล่นไปที่ตาตุ่ม วิตกกังวลกับวันข้างหน้าที่จะไม่มีเขา เจอร์เก้น คล็อปป์ก็ยังบอกกับนักข่าวที่ถามถึงเขาในเรื่องนี้ว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ผู้จัดการทีมกำลังจะจากไปหรอก ตราบใดก็ตามที่แฟนบอลของเรายังเป็นแบบที่พวกเขาเป็นอย่างนี้ สโมสรลิเวอร์พูลก็ยังคงสบายดี พูดให้เข้าใจง่ายขึ้นตราบใดก็ตามที่ลิเวอร์พูลยังมีแฟนบอลอย่างพวกคุณ สโมสรจะยังสบายดี ไม่มีอะไรน่าห่วงเลย ดูเอาเถิดครับกับความรักที่เขามีให้กับพวกเราและสโมสร นั่นคือเรื่องที่เป็นนามธรรม หากในด้านรูปธรรมก็ยิ่งชัดเจน ความหวังดีและมุ่งมั่นทำงานอย่างหนักของเขา ยังทิ้งมรดกตกทอดเอาไว้ให้คนที่จะเข้ารับงานต่อจากเขาอย่างไว้วางใจได้ด้วย นักเตะดาวรุ่งจากทีมอะคาเดมี่อย่างคอนเนอร์แบดลีย์ เจเรลคอนซา บ๊อบบี้คลาร์ก เจมส์แมคคอนเนล และเจเดนแดนซ์ ถูกส่งลงสนามไปฟาดฟันกับทีมที่เต็มไปด้วยนักเตะคุณภาพอย่างเชลซี ในนัดชิงฟุตบอลถ้วยที่เวมบลีย์ต่อหน้ากองเชียร์ เก้าหมื่น คนในสนาม และอีกหลายร้อยล้านคนทั่วโลก เขาจะจากไปด้วยนักเตะกลุ่มนี้ที่ขัดเกลามาเป็นอย่างดีสำหรับการสานต่อ ยังไม่รวมคนอื่นๆในทีมที่พร้อมจะเป็นพลังปะทุให้ทีมพุ่งทะยานไปข้างหน้า ไม่ได้ทิ้งทีมที่หมดสภาพให้กับคนใหม่ เพียงเพราะตัวเองจะทำงานเป็นปีสุดท้าย กระทั่งงานในฤดูกาลสุดท้ายเขายังใส่ใจกับมัน สร้างมันดูแลชุบเลี้ยงมันเป็นอย่างดี ทั้งที่รู้ว่าตัวเองจะไม่มีโอกาสได้ทำหน้าที่ต่อ อย่างน้อยๆก็จะการตัดสินใจของเขาเอง ถ้าไม่ใช่ความรักและความหวังดีที่มีให้กับสโมสรแล้วจะเป็นอะไร ช่วงเวลา เก้า ปีที่ผ่านมาเราผูกพันกับเขานั่นใช่แน่นอนอยู่แล้ว แต่ในทางกลับกันเขาก็ผูกพันกับลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับและเดอะคอปอย่างมหาศาลเช่นกัน เพราะเราผ่านน้ำตาและเสียงหัวเราะมามากมายด้วยกัน กับเกมที่เวมบลีย์เมื่อคืนวันอาทิตย์เป็นหนึ่งในแมตช์ที่น่าประทับใจและสนุกตื่นเต้นที่สุด ผลเสมอศูนย์ต่อศูนย์ใน เก้าสิบ นาทีไม่ได้มีความน่าเบื่อเลย ตรงข้ามทั้งลิเวอร์พูลและเชลซีต่างงัดเอาแท็กติกการเล่นที่เตรียมเอาไว้เป็นอย่างดี มาห้ำหั่นใส่กัน ลิเวอร์พูลบีบกดดันอย่างเข้มข้นเข้าถึงบอลเร็ว ปรีเข้าประชิดไม่ให้นักเตะสิงโตน้ำเงินครามมีเวลาคิด ทุกคนเตรียมพร้อมรอดักเก็บบอลจังหวะสอง ขณะที่เชลซีมีความรัดกุมและหาพื้นที่หลังแนวรับหงแดงเพื่อโจมตี การเล่นกับพื้นที่ว่างทำได้ดี และมีตัวสอดทะลุขึ้นไปจากตรงกลางที่อันตราย กองกลางตะลุมบอลกันสนุกเร้าใจ เกมแรกของฤดูกาลที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เอนโซ เฟร์นันเดสใช้ความเปล่งปลั่งอยู่คนเดียว เกมที่สองแอนฟิลด์สกอร์กระจุยด้วยลิเวอร์พูลท็อปฟอร์มทุกคน ขณะที่เชลซีมีปัญหา เกมสามที่เวมบลีย์เมื่อวันอาทิตย์วาตารุเอนโดกับอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์เบียดบี้กับเอนโซและมอยเซสไกเซโดอย่างถึงพริกถึงขิงไม่เป็นรองสมศักดิ์ศรีทุกกระบวน เอนโดยังเป็นนักเตะที่เล่นด้วยความชาญฉลาด เขาคิดตลอดเวลาอย่างที่คล็อปเคยพูดถึงจริงๆ จังหวะหนึ่งในครึ่งแรกที่เขาจับบอลลั่นทะลักออกจากเท้า และต้องตามไปแก้ไข เขาไม่ได้พุ่งสไลด์ไปที่ลูกบอล เพราะรู้ดีว่าจังหวะนั้นเขาช้ากว่าฝ่ายตรงข้ามแน่ๆ แต่อ่านใจคู่แข่งว่าจะต้องรีบแปบอลออกด้านข้าง จึงสไลด์แย่เท้าไปขวางทางบอล นี่เป็นตัวอย่างของการเล่นแบบที่สมองสั่งการและอ่านเกมคู่ต่อสู้ตลอดเวลา ทั้งยังมีความฟิตเป็นเลิศ สภาพร่างกายดีเยี่ยม ล้วนเป็นคุณสมบัติที่ทำให้เอนโดดีจนได้รับคำชม ประตูของเฟอร์กิลฟานไดที่ถูก วี อาร์ ริบคืนนั้นน่าเสียดาย มันเป็นจังหวะการสกรีนตัวที่ยอดเยี่ยมของเอนโด เหลือบมองลีวายโควิลเล็กน้อยเพื่อกะจังหวะแล้วเบี่ยงตัวนิดเดียว ชนปราการหลังชาวอังกฤษที่จะตามไปช่วยสกัดบอล ฟานไดจึงดวลเดี่ยวกับคนที่ตัวเล็กกว่าอย่างเบนชิเวล และเอาชนะได้อย่างง่ายดาย การสกรีนให้ของเอนโดลูกนั้นไม่ใช่การฟาวล์ที่ วี อาร์ ริบประตูคืน ไม่ใช่เพราะการทำฟาวล์ แต่เป็นเพราะเอนโดอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าตอนที่ลูกฟรีคิกถูกเตะเปิดเข้ามา ซึ่งเมื่อเขาอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าก็ต้องมาพิจารณากันต่อว่าเขามีส่วนร่วมกับการเล่นไหม คำตอบก็คือการสกรีนของเขาทำให้โควิลหมดโอกาสไปขัดขวางฟานไดค์จึงเป็นการมีส่วนร่วมกับการเล่น ต้องย้อนกลับมาให้เป็นลูกล้ำหน้า จังหวะนั้นถ้าเอนโดยืนอยู่ในแนวสุดท้ายแต่แรกมันจะเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม และจะเป็นอีกครั้งที่การทำงานเป็นทีมของลิเวอร์พูลในการเล่นลูกตั้งเตะได้ผล การสกรีนคู่แข่งให้เพื่อนได้มงหรือเล่นบอลคือหนึ่งในวิธีการที่มีประสิทธิภาพ และลิเวอร์พูลใช้ประโยชน์จากจังหวะลักษณะนี้มาหลายต่อหลายครั้ง ผมสนุกกับการดูกองกลางปะทะกันในเกมนี้ หวาดเสียวกับการวางเกมตอบโต้ของเชลซี และช่วงที่พวกเขาทำได้ดีกว่าใน สิบห้า นาทีสุดท้ายที่ครองเกมบทจนลิเวอร์พูลปั่นป่วนสร้างโอกาสทองงามๆสองครั้งใน สอง นาทีจากการหลุดเดี่ยวของทั้งคอเนอร์กาลาเกอร์และนิโคลัสแจ็กสัน ความเฉียบขาดที่หายไปคือปัญหาของเชลซีในเกมนี้ พวกเขาควรจะน็อกลิเวอร์พูลได้ในเวลาปกติไปแล้ว แต่ในอีกทางหนึ่งต้องชื่นชมความนิ่งในการป้องกันประตูของควีวินเคลเลเฮอร์และความขยันไม่ยอมแพ้ของอิบราฮิมาโกนาเต้ด้วย การเปลี่ยนตัวของคล็อปทุกครั้งมีเป้าหมาย ครั้งแรกสุดตอนที่ไรอันกราเฟนแบกเจ็บตั้งแต่ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เขาเลือกส่งโจโกเมสลงมาแล้วปรับตำแหน่งการเล่นใหม่แทนให้โกเมสลงมายืนแบ็คขวาดันแบดลี่จากแบ็คขวาขึ้นไปเป็นกองหน้าฝั่งขวา ถอยเอลเลียตจากกองหน้าฝั่งขวาลงมายืนกองกลาง คล็อปจะเปลี่ยนนักเตะตามตำแหน่งก็ได้ แต่ณเวลานั้นเพิ่งนาทีที่ ยี่สิบแปด ยังเร็วเกินไป ที่จะใช้กองกลางดาวรุ่งอายุยังไม่ถึง ยี่สิบ อย่างคลาร์กหรือแม็กคอนเนลลงเล่น ช่วงครึ่งหลังถึงนาทีที่ เจ็ดสิบสอง คล็อปก็เปลี่ยนอีกครั้ง คราวนี้จำเป็นต้องถอดแบดลี่ที่แทบไม่มีอิทธิพลกับเกมรุก หลังถูกดันขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าตัวขวาออก ส่งบ๊อบบี้คลาร์กลงมาเล่นกองกลางพร้อมกับดันเอลเลียตกลับขึ้นไปเล่นหน้าขวาเหมือนตอนเริ่มเกมแทน และเมื่อถึงนาทีที่ แปดสิบเจ็ด หลังจากที่เกมป้อแป้ถูกกดมาร่วม สิบ นาที และรอดพ้นจากการเสียประตูอย่างหวุดหวิด สอง ครั้ง ติดต่อกันในจังหวะหลุดเดี่ยวของกาลาเกอร์และแจ็คสัน คล็อปก็ใจถึงพอที่ส่งเหล่าดาวรุ่งลงไปสมทบ เพิ่มความสดของแข้งขา เจมส์แมคคอนเนลกองกลางลงไปแทนแม็กอลิสเตอร์ เจเดนแดนส์กองหน้าลงไปแทนกักโปผนวกกับซิมิคาสแบ็กซ้ายไปเล่นแทนโรเบิร์ตสัน ถอดทีมชุดใหญ่ออกส่งเด็กเยาวชนลงแทนในช่วงเวลาที่โมเมนตัมของเกมกำลังเอียงไปทางฝั่งเชลซีเต็มกำลัง ในเกมที่ความตึงเครียดทะลุประหลอด ไม่ใช่ความมั่นใจและเชื่อมั่นในตัวลูกทีมทุกคน ไม่ใช่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่แล้วจะเป็นอะไร นี่คือทีมของเขา ทีมของคล็อป ทีมที่เขารู้จักดีที่สุด แม็กอลิสเตอร์กับกักโปวิ่งจนหมดก๊อกไปแล้วเช่นเดียวกับโรเบิร์ตสันที่เริ่มมีพื้นที่ฝั่งเขาให้เจาะมากขึ้น การเปลี่ยนตัวจึงเป็นไปเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของแข้งขาเป็นอันดับแรก หน้าที่นั้นเรื่องนี้ต้องมาก่อน ตัวของคล็อปเองที่ยืนอยู่ในสนามมองดูมันเต็มสองตา จะมีความรู้สึกอะไรซ่อนอยู่ในใจของเขาเช่นกันไหม เราจะได้เห็นการเชียร์และพลังใจอันยิ่งใหญ่จากพวกเขาเหล่านี้อีกกี่ครั้งกันนะ นับถอยหลัง คงไม่เพียงแต่เราแฟนบอลเท่านั้นหรอกที่บอกกับตัวเองว่า วันเวลาแห่งความปรีดีเหล่านี้กำลังจะเดินไปถึงจุดสิ้นสุด วันสุดท้ายกำลังคืบคลานเข้ามา คงไม่ได้มีเพียงพวกเราเท่านั้นกระมังที่ใจหาย คงไม่ได้มีเพียงพวกเราแฟนบอล เจอร์เก้น คล็อปก็คงรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ